จังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ที่มีจุดเด่นด้านวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม มีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ภายใต้คำขวัญ คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางง่ายๆ และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
มาเที่ยวในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเขามีนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกอิ่มอร่อยราคาแค่ 10 บาทแม่ราคาโดนใจ แต่รสชาติจะเป็นยังไงนั้น ขอไปลองก่อนนะครับ
เห็นลีลาการจับตะกร้อลวกเส้นทีละ 6-7 ด้ามแบบเนี้ยเป็นความสามารถของนายวัชรพรสร้อยน้ำ เจ้าของร้านนายตั้มราชาก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกพันมือ ด้วยลีลาการจับตะกร้อแผ่เป็นพัด บวกกับความหอมของก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงด้วยเครื่องเทศสมุนไพร 100 ชนิดทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณนี้เป็นที่นิยมของลูกค้า อีกทั้งราคาประหยัดแค่ชามละ 10 บาทเท่านั้น
แม่มาหิวหิวแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ราคาถูกอีก เฮียครับเอาเล็ก 2 น้ำ2ครับเฮีย
เจ้าของร้านคนนี้อดีตเป็นเจ้าของกิจการเต็นท์รถมือสองแต่ประสบปัญหาขาดทุนและเป็นหนี้กว่า 8 ล้านบาท จึงหันมาเปิดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวราคา 10 บาท ช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อย ใครกินจุตั้งแต่ 20 ชามขึ้นไป จะแถมน้ำอัดลม รวมทั้งแจกของชำร่วย เพื่อสมนาคุณแก่ลูกค้า บางครั้งก็โชว์ลีลารำกังฟูให้ลูกค้าได้ชมไปกินไป
มุมหนึ่งก็คือให้อะไรกับสังคม ถึงแม้มันจะน้อยนิดไม่ได้มากมายอะไรเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำแต่เราถือว่าเราทำแล้วก๋วยเตี๋ยว10 บาท มีคุณภาพ กินแล้ว อร่อยอิ่มท้องอยู่ท้อง ถือว่าผมทำแล้วผมภูมิใจผมว่าทำแล้วมีความสุข
ทุกครั้งที่กำลังลวกเส้นเนี่ยจะมีลูกมือมาช่วยปรุงช่วยเสิร์ฟ อย่าคิดว่าเป็นน้องสาวนะ แต่สองคนนี้เป็นเมียเจ้าของร้านต่างหากไอ้ยะ มีเมียสองคนมาอยู่บ้านเดียวกันแบบเนี้ย ไม่มีตบตีเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวสาดหน้ากันบ้างเลยฮะเฮีย
ไ <laughs> ไม่มีครับยังครับ <laughs> ยังเลย <laughs> ยังไม่มีตรงนี้เลย <laughs> หรือว่าอยู่ด้วยกันก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอะไรกันตลอดอะไรเงี้ย เพราะว่าเขารักกันเหมือนพี่น้อง ตัวเขาเองเหมือนพี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ย เราเองก็เป็นคนที่ถ้าคนกลางก็ต้องจริงใจแล้วก็เป็นกลาง อะไรเงี้ย
แหมเป็นหลักการบริหารเมียที่คุณพ่อบ้านทั้งหลายควรจะเอาอย่างไหมฮะเนี่ย เปลี่ยนเรื่องมาที่เมนูแนะนำสำหรับวันนี้กันดีกว่า นั่นก็คือ
เกาเหลาฟรีบิ๊กเกาเหลารวมชามใหญ่ที่ให้รสชาติความหอมหวานของน้ำซุปที่ต้มนานกว่า 4 ชั่วโมง บวกกับลูกชิ้น ตับและหมูที่ตุ๋นจนเปื่อย เนื้อเนียนนุ่มอร่อยจนลืมอิ่มแค่ 40 บาท บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราดขาหมู เนื้อขาหมูที่ตุ๋นด้วยยาจีนโบราณ ราดด้วยน้ำขาหมูที่ต้มด้วยน้ำซุปกระดูกนาน 2 วันทำให้เมนูนี้มีรสชาติกลมกล่อม เนื้อขาหมูก็เหนียวนุ่ม จนแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียว
Oh no!
โอ้โห สั่งไป 4 เฮียจัดมาให้ 6 เลย สงสัยจะกินไม่หมดครับคุณผู้ชมครับ งั้นขออนุญาตห่อกลับบ้านแล้วกันนะครับเฮ้ยพูดเล่นครับ มาถึงที่แล้วกินซะหน่อยนึงครับ เป็นพิธีเดี๋ยวเฮียจะเสียใจแหม ลองนี่ดีกว่า เส้นหมี่
ร้านในตั้มราชาก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก เปิดขายอยู่ริมถนนเพชรเกษม ฝั่งเข้ากรุงเทพมหานคร เลยจากแยกเข้าอำเภอบ้านโป่ง หน้าสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดประมาณ 500 เมตร เป็นทางเลือกให้คนชอบกินเส้น ได้แวะมาลิ้มลองตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ
กินอิ่มสบายท้องกันแล้วก่อนกลับก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากนะครับ โดยเฉพาะที่นี่ครับโอท็อปกระเป๋าหนังตำบลคุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ที่นี่เป็นหัตถกรรมของชุมชนที่สร้างรายได้ให้ชาวบ้านเดือนละหลายล้านบาทครับ และก็นอกจากนี้คุณสุภาพสตรีมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามีกระเป๋าหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรกันครับ
กระเป๋าหนังขนาดต่างๆ ที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ เป็นของดีจากฝีมือชาวตำบลคุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นอกจากจะใช้หนังวัวและหนังแกะที่มีคุณภาพทนทานแล้ว ลวดลายการเย็บก็ช่วยให้กระเป๋าแต่ละใบมีความประณีตงดงาม เป็นงานหัตถกรรมฝีมือที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในชุมชน ซึ่งได้แนวคิดมาจากนายสมเกียรติเสริมสิริปัญญา ที่ผสมผสานรูปแบบทรงคาวบอย และแฟชั่นสมัยใหม่เข้าด้วยกัน จนกลายเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว ที่ตรงใจลูกค้าทั้งชายและหญิง
คือมันใช้ได้ทั้ง สองฝ่าย นะครับเพราะเรามาสายประนีประนอม นะฮะเราไม่รุนแรงนะฮะไม่ต้องเป็นแต่งตัวยีนหรือไว้ผมยาวไว้หนวดเครานะฮะคุณก็ใช้ได้นะครับคุณ ทำงานออฟฟิศนุ่งกระโปรงอยู่ในระเบียบนะครับคุณก็ใช้งานของเราได้
นักท่องเที่ยวบางคนที่กำลังหาของใช้ไปเป็นของฝาก ไม่พลาดที่จะแวะมาที่นี่ เพราะนอกจากรูปแบบที่ถูกใจแล้ว ราคาก็ยังเหมาะสมกับคุณภาพของสินค้าอีกด้วย
ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยคุณภาพดีค่ะคุณภาพดีคือเคยเอาไปใช้แล้วแล้วก็ประทับใจในความทนทานนะแล้วก็คือราคาก็ไม่สูงมากกับ ประโยชน์ที่เราเอาไปใช้เพราะใช้ได้นานจริงๆค่ะ
อ๋อพอดีจะซื้อเป็นของฝากอะครับพอดีขับผ่านมาแล้วก็เห็นเอ๊ะดูร้านน่าเข้าดีแล้วเข้ามาเออใช่เลย <chuckles> ครับผมแล้วเห็นสไตล์กระเป๋าเออใช่
เห็นกระเป๋าหลากหลายรูปแบบหลากหลายลวดลายสีสันแบบนี้ วันนี้ผมต้องตัดใจครับ เอาเข็มขัดไปก่อนก็แล้วกันครับ ถูกใจถูกราคาผมด้วยครับ
กระเป๋าหนังโอท็อปคุ้งน้ำวนทำให้ชาวบ้านเกือบ 230 ครัวเรือน มีอาชีพและรายได้สูงสุดเกือบ 30,000 บาทต่อเดือน ปัจจุบันมียอดส่งออกกระเป๋านับหมื่นใบไปประเทศญี่ปุ่น เยอรมนี และอังกฤษ เป็นงานหัตถกรรมที่สร้างชื่อและความภาคภูมิใจให้กับชาวจังหวัดราชบุรี คนรักกระเป๋าหนังท่านใด สนใจอยากได้เป็นของฝาก ก็ลองแวะมาเลือกชมกันได้ ที่ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการได้มาเที่ยวจังหวัดราชบุรีเท่านั้นนะครับ Gag Gag แล้วก็ยิ้มนอกสถานที่วันนี้ หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมไปไม่มากก็น้อยนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาไปยิ้มนอกสถานที่กันที่ไหนนั้น ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ